รถลากในสวนรุ่นกระบะใหญ่ครับผม ตัวนี้เหมาะกับงานทุกสถานการณ์ครับผมไม่ว่าจะงานก่อสร้างงานสวนงานเกษตร สามารถบรรทุกได้หมดครับผม ตัวกระบะสามารถจุได้ สองร้อยยี่สิบห้า ลิตรครับผม รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลครับ ตัวกระบะหนาแล้วก็แข็งแรงมากครับ ทดสอบรถลากในสวนรุ่นกระบะใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล จุได้ สองร้อยยี่สิบห้า ลิตร ตัวนี้สามารถบรรทุกหินดินทรายหรือว่าใช้ในงานก่อสร้างได้สบาย หรือว่าจะใช้งานสวนงานเกษตร ก็สามารถใช้ได้ กระบะตัวนี้พิเศษสามารถยกดัมได้ ตัวล้อเป็นแบบยางเติมลม ทดสอบยกทรายสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก ตัวนี้สามารถดัมทรายการใช้งานได้อย่างดีครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลครับ